ประวัติมุก รองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2024 มุกมีชื่อจริงว่ากานต์ฤทัย นามสกุลทัศบุตร อายุ 28 ปี มีส่วนสูง 170 เซนติเมตร คุณพ่อของเธอทำงานบริษัทเอกชน ส่วนคุณแม่รับราชการ คุณพ่อคุณแม่ของเธอแยกทางกัน ทำให้มุกเข้าใจความเจ็บปวดของคุณแม่ มุกจึงเรียนรู้ชีวิตที่จะก้าวข้ามปัญหาและความเจ็บปวด เธอบอกว่าเธอต้องการที่จะเป็นบุคคลต้นแบบที่จะให้คำปรึกษา คำปลอบใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังประสบปัญหาในชีวิตด้วย มุกเรียนจบปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์ เอกภาษาไทย โทภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยศิลปากร ในสมัยเรียนเธอเคยประกวดและได้รับรางวัล Trendy Smart Ambassador ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ของคณะ และเธอยังเป็นดาวเอกภาษาไทยด้วยนะคะ หลังจากเรียนจบงานแรกของเธอก็คือทำงานเป็น BA ที่เซฟโฟล่า หลังจากนั้นก็ไปเป็นแอร์โฮสเตสประจำสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ และย้ายไปอยู่ที่เมืองโดฮาเมืองหลวงของประเทศกาตาร์เป็นเวลาประมาณ 4 ปี หลังจากกลับมาอยู่เมืองไทยได้ประมาณ 2-3 เดือน เธอก็ลงประกวดนางงาม โดยเวทีแรก เธอก็ได้รับตำแหน่งรองอันดับ 3 มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 หลังจากนั้นเธอก็เดินหน้าประกวดต่อนะคะ ได้รับรางวัลรองอันดับ 1 มิสแกรนด์ภูเก็ต 2023 และเข้าประกวดมิสแกรนด์สงขลาได้รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ทำให้เธอได้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายค่ะ ด้วยความสามารถของมุกทำให้เธอได้มีโอกาสเป็นพิธีกร 2 ภาษาในเวทีนางงามและเวทีทั่วไป และยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน Facebook TikTok Instagram ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามค่ะ และในปี 2024 เธอก็ได้เป็นตัวแทนสาวงามจากจังหวัดอุบลราชธานีเข้าประกวด Miss Universe Thailand 2024 และสามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2024 มาครอง ยินดีกับมุกกานต์ฤทัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ